ในเพลงนั้นด้วย อยากเช่นชอบเพลงนี้ชอบฟังเพลงนี้หรืออยากจะร้องเพลงนี้ให้มันได้นะอยากให้เห็นข้อนี้ด้วยนะคะเพราะอะไรเพราะว่าการฝึกร้องเพลงมันทำซ้ำๆนะคะมัน ทำเยอะ ทำบ่อยทีนี้ถ้าเกิดเพลงนั้นมันไม่ได้มีความอยากได้อยากมีอยากเป็นนะอยู่ในเพลงนั้นน่ะมันจะทำให้เราเลิกล้มได้ง่ายนะคะหรือเราไม่ชอบอ่ะ มันก็จะทำให้เราเลิกล้มได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้น เวลาเราเลือกเพลงหนูอยากให้มันมีก้อนของความชอบอยู่ในนั้นด้วยนะคะมันจะดีคืออย่างน้อยมันจะทำให้เราทำได้อึดทำได้ทนขึ้นนะคะแต่ถ้าเกิดเพลงนี้เราไม่ชอบเลยแล้วยังต้องมาฝึกลูกยากๆอีกเนี่ยบางทีมันทำให้เราท้อถอยได้ง่ายอะค่ะ เพราะฉะนั้น การที่จะร้องได้นะคะมันหนีไม่พ้นเรื่องการทำซ้ำมันมีในนั้นแน่นอน เพราะฉะนั้นหากจะเริ่มต้นในการฝึกร้องเพลงค่ะให้เลือกเพลงที่เราอยากจะร้องอยากจะได้อยากจะเป็นอยากจะมีนะคะ ติดตัวไว้สักเพลงหนึ่ง แล้วก็ฝึกควบคุมนะคะวิธีการร้องเพลงนะคะในเพลงเพลงนั้น ที่เราอยากจะฝึกอยากจะร้องนะคะได้มากได้น้อยไม่เป็นไรแต่ให้รู้ว่าเราต้องควบคุมนะคะพอเราควบคุมซ้ำๆเนี่ย พอเราเริ่มร้องเพลงที่มันยากขึ้นเราก็จะเริ่มรู้คอนเซปต์มาแล้วว่าอ๋อเราร้องได้มันมาจากการที่เราสั่งแล้วเราควบคุมอยากจะให้มันเป็นแบบนี้อยากในแบบที่เราอยากจะให้มันเป็น เราก็จะเข้าใจกติกาในการที่จะทำมากยิ่งขึ้นแล้วมันจะทำให้เราฝึกได้ทนทานมากยิ่งขึ้นนะคะ จากเมื่อก่อนเราคิดว่าซ้อมไปทำไมซ้อมแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงหรออย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเราได้คำตอบแน่ๆแล้วว่าซ้อมทำบ่อยๆยังไงมันก็จะเปลี่ยนแน่นอนแต่แค่มันจะเปลี่ยนช้าหรือเปลี่ยนเร็วแค่นั้นเองเราจะเข้าใจกติกาในการซ้อมหรือการทำซ้ำมากยิ่งขึ้นเป็นต้นนะคะ เนาะก็ประมาณนี้นะคะ ยากจริงๆค่ะธรรมชาติโหด ก็